สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 29 พฤศจิกายน 2566 จ่อมื้อจ่อเว็นแล้วจ้า มื้อเฮงมื้อปังมื้อดังมื้อรวยจ่อเข้ามาแล้วพี่น้องจ้า เลขมาออกโคราชแม่นบ่ สาวบ้านนาก็เลยพามาขอพรแม่ย่าโมเนาะค่ะ ที่เพิ่นประดิษฐานอยู่ที่แต่ละหมู่บ้านเนาะค่ะ อยู่จังหวัดโคราชก็จะมีแม่ย่าโมประดิษฐานอยู่แบบนี้จ้ะ ให้กราบให้ไหว้ขอพร คือมีความเชื่อว่าแม่ย่าปกป้องคุ้มครองรักษาเนาะค่ะ แม่ย่าโม สาวบ้านนาเกิดที่โคราชจ้ะ เป็นคนโคราช เป็นลูกหลานของแม่ย่าโม คันว่าหวยสัญจรแล้วต้องเดินทางมาเนาะค่ะ มากราบมาขอพรจ้ะ เอาพี่น้องแฟนช่อง FC จ๋ากราบขอพรแม่ย่าได้เลยเนาะค่ะเนาะ กราบขอพรแม่ย่าโม ขอโชคขอหมานพุ้นละค่ะ ขอพุ้นละเฮงๆปังๆ ล็อกตัวใดก็ให้ถืกของเฮาเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวบ้านนาหยิบยกเนาะค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวกับทางหวยสัญจรเนี่ยค่ะ ทางโคราชเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเลขอายุผู้ว่าเนาะค่ะ ทะเบียนรถ แล้วก็วันเกิดแม่ย่าโม หรือเกี่ยวกับแม่ย่าโม วันสถาปนาครบรอบ แล้วก็ฉลากกินแบ่งพี่น้อง ปกฉลากกินแบ่งที่ซื้อมานี่ รู้สึกว่ามันสิบ่ออกตัวนี้ซะบ่ ที่มาของ 555 นี่แม่จ้ะ อยู่หน้าปกฉลากนี่แม่ เลข 5 สามตัวนี่แม่จ้ะ เพราะว่าเขาเจ้าว่าเลข 55 นี่มันดังคักแม่จ้ะ ก็เลยคิดว่าจะประมาณนี้เนาะ เอาค่ะ สาวบ้านนาจะเรียบเรียงตัวเลขเนาะค่ะ ตัวเลขที่สาวบ้านนาได้ค้นคว้ามานั่นล่ะจ้ะ หามาได้เนาะค่ะ หาข้อมูล มาเว้ามาฝากมาต้อน เฮาต้องมีข้อมูลจ้า คนมักเลขก็จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ไปออกทางใดก็ต้องตามจ้ะ ข้อมูลแต่ละจังหวัดแต่ละพื้นที่เนาะค่ะ ทางใดเพิ่นมีตัวเลขเด็ดตัวเลขดังก็ต้องเสาะหาจ้ะ เอาพี่น้อง ตัวเลขนี้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อนเป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะ เป็นตัวเลขที่น่าจับตาเนาะค่ะ ถ้ามักก็ค่อยจัด ถ้าขัดก็เลื่อนผ่านจ้ะ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 หวยสัญจรโคราชเนาะค่ะ สาวบ้านนาได้เสาะหาได้แบบนี้เด้อพี่น้อง ก็ลองพิจารณาเบิ่ง อันนี้เป็นข้อมูลเนาะค่ะ หวยสัญจรที่สาวบ้านนาได้ไปเสาะหานะจ๊ะพี่น้อง ให้ไปเป็นแนวทางเกี่ยวกับตัวเลข กะคนมักตัวเลขพี่น้อง จังใดก็ต้องได้เสาะได้หานะคะ เจาะส่องอยู่หั่นล่ะค่ะ หามาจนได้จ้ะ ในงวดนี้ไปสัญจรโคราชก็หาข้อมูลเกี่ยวกับทางโคราชเนาะจ้ะเนาะ ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ผู้ว่าคนที่ 53 เด้อพี่น้อง อายุเพิ่นนี่ 49 ย่าง 50 ประมาณนี้แหละค่ะ จากตามข้อมูลเนาะ หรือจะ 50 เต็มเนาะค่ะ ทะเบียนรถของผู้ว่า 999 แล้วก็ 8181 เด้อพี่น้อง เลขคืองามแท้เนาะ 8181 นี่เนาะ สำหรับวันเกิดแม่ย่าโมเนาะค่ะ แม่ย่าโมวันเกิดเพิ่น2314เนาะค่ะพศ2314 14นี่ออกไปแล้วพี่น้อง มื้อที่เพิ่นเสียชีวิตเนาะค่ะ วันที่4 2393จ้า อายุถ้ารวมจากที่เพิ่นเสียชีวิต ตั้งแต่เพิ่นเสียชีวิตก็สิบ่81ปีบ่พี่น้อง ก็ลองเบิ่งค่ะแต่บ่ตรงกับทะเบียนรถผู้ว่าที่ค่ะ81แล้วก็วันสถาปนา องค์แม่ย่าโมก็ ครบ196ปีเด้อค่ะ วันที่สถาปนาเพิ่นจ้ะ การนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่สาบนานำมาเว้ามาฝากมาตอนก็ลองแคปหน้าจอไปเบิ่งถ้าเป็นผู้ใดยังบ่รู้ว่า อีหยังที่เป็นของดีของดังหรือว่าเกี่ยวกับผู้ว่าหรือเกี่ยวกับแม่ย่าโมก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ สาวบรรณาก็เป็นคนโคราชนะคะเป็นลูกหลานแม่ย่าโมย่าเอ้ยให้ถือเรื่องงวดนี้จ้ะ ได้มาออกอยู่ทั้งบ้านก็ได้ให้รางวัลที่หนึ่งพุ่นละ ตามที่อันสาวบรรณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ สาวบรรณาไปซื้อเลขตัวนี้ย้อนหยังว่าติจ้ะ งูขึ้นรถ ในงานบุญกฐินที่สาวบรรณาเคยลงคลิปไป แต่หาบ่ได้สามตัวก็เลยได้แค่93พอแต่ซื้อมาแล้วค่ะ ซื้อมาสองใบพี่น้องค่ะ9339เบิ่งสังเกตเด้อค่ะนี่ ฉลากหน้าปกนี่555นี่ มันสิง่ายเกินไปว่าพี่น้องสำหรับ แปลปกฉลากนี่ คิดว่ามันง่ายเกินไปบ่จ้ะ หรือว่าจะรวมเป็น105ปีเด้นี่550 5บวก5บวก5นี่105ปีเด้พี่น้อง หรือว่า0550ดังน้ำ หน้าปกนี่ก็บ่รู้เนาะ แต่ว่าก็แปลบ่เป็นดอกพี่น้อง ถ้าแม่นว่ามาให้เห็นเลขจ้าๆจังซี่ก็สิพอได้อยู่จ้ะ เอาค่ะพี่น้องจ้าแคปหน้าจอเอา สำหรับแนวทางเนาะค่ะ53นี่ก็น่าสนใจจ้ะเลขงามอยู่ ก็ลองเบิ่งหรือว่าจะออกนี่ค่ะ วันสถาปนาครบรอบ196ปี9669นี่ไปตรงกับเลขคนฝันแม่นๆ560ด้วยนี่ ก็ลองเบิ่งจ้ะ ก็พิจารณาจบซ้อมเบิงสาบนานำมาเป็นแค่แนวทางนะคะว่าหวยสัญจร อยู่ทางโคราชก็เลยไปจ้ะ คนโคราชเนาะคนโคราชแต่เว้าโคราชบ่ได้เด้อจ้ะสาบนาเว้าโคราชบ่ได้จ้าเว้าไทยโคราชบ่ได้ ตามนี้จ้าแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ หรือผู้ใดมีข้อมูลเกี่ยวกับ เมืองโคราชก็ลองเม่นใต้คลิปมาเบิ่งค่ะ ตัวเลขเนาะค่ะ เกี่ยวกับเมืองโคราชก็ลองเม่นใต้คลิปมาเบิ่งเด้อค่ะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องจ้า ผู้ใดบ่เคยเนาะค่ะเนาะไปขอพรองค์แม่ย่าในเมืองโคราช กะ ขอตามหมู่บ้านหรือว่า อำเภอเนาะค่ะหรือตำบลเนาะค่ะส่วนมาก เพิ่นจะปั้นรูปเหมือนองค์แม่ย่าเนี่ยไว้แต่ละหมู่บ้านแต่ละอำเภอแล้วก็ ตำบลจ้ะ ลางคนกะมาบนให้ลูกสอบติดจังซี่แหมค่ะให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายหรือว่า เจ็บป่วยจั่งซี้ก็ขอให้แม่ย่าซอยจั่งซี้แหมจ้ะเป็นที่เหนี่ยวจิตใจที่มากราบมาไหว้ขอแล้วก็สำเร็จลุล่วงค่ะ ก็มีหลายผู้หลายคนสำเร็จอยู่เด้จ้ะสำหรับคนที่มาขอแม่ย่าโมเนาะจ้ะ กะผู้ใดทั้งยังท่านได้เคยมาขอกะขอผ่านเนาะค่ะ ขอผ่านวิดีโอที่สาวนาไปถ่ายมาให้นี่ก็ได้เด้อพี่น้องจ้าองค์แม่ย่าเพิ่นรู้เบิดเนาะพี่น้องจ้ะ กะสาวนาก็ขอแล้วเด้ค่ะ ไปกราบเพิ่นแล้วก็ขอพรพร้อมนะคะ ในฐานะเป็นลูกสาวแม่ย่าก็ขอพรพร้อมค่ะ ก็เกี่ยวกับตัวเลขนำเนาะ FC ก็ลองเบิ่งจ้า ค่ะแม่นมาดวงสมพงษ์กับแม่ย่าเนาะจ้า เอาคลิปนี้จ้าสาวนากับวิเคราะห์ตัวเลขนะคะหวยสัญจรทางโคราช มาบอกมาฝากมาตอน ผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจน้ำนะจ้าเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2566 สาวนาก็ขอพี่น้องแฟนช่อง FC สู่ขู่สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบารมีของเมยาปกป้องคุ้มครอง FC สู่ขู่สู่คนเฮงปังดังรวย สู่ขู่สู่คนคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเป็นกำลังใจน้ำเนี่ยจ้ะไปแล้วจ้า